เขามายืนรอบเตียงผมเลยพี่ แบบเงาดำๆเต็มไปหมดเลยสูงๆอะ ยืนล้อมรอบตรงที่ผมนอนอะพี่ เรื่องเนี้ย เป็นเรื่องที่ผมได้ยินมา เมื่อประมาณ3วันที่แล้วเว้ย คือผมไปเอากล้องที่บ้านรุ่นน้อง คือบทสนทนามันนอกจากจะถามว่าช่วงนี้งานเยอะไหมก็ มันจะต่อท้ายด้วยว่า ช่วงนี้มึงเจอผีบ้างเปล่าวะ เข้าใจใช่ป่ะ คือพยายาม จะหาคอนเทนต์มาเล่า เรื่องผี อยากจะเอาเรื่องผีจาก ผู้มีประสบการณ์ตรงมาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็ถามเล่นๆทุกครั้งอะเฮ้ยช่วงนี้มึงเจอผีบ้างวะ บางทีเขาบอกไม่มีพี่โอ้โหโคตรเหนื่อยทำงานไม่มี แต่ครั้งล่าสุด มันบอกมี เพิ่งเจอเลยพี่บอก มึงเจอได้ไงวะ มันบอกว่า ผมได้พระผงกระดูกผีมาใหม่1องค์ไว้พี่ เราก็ ไหนเอามาดูหน่อยสิขอดูหน่อยขอดูหน่อย น้องมันก็เดินเข้าบ้านไปหยิบ พระผงกระดูกผีมา เอามาให้ดู ก็ส่องไปส่องมาเว้ยส่องปุ๊บปุ๊บมันก็เริ่มเล่าละ พี่เชื่อไหม วันที่ผมเอามาวันแรก ผมแม่งเหงื่อแตกท่วมตัวเลย ตัวเปียกเหมือนอาบน้ำเลย เราก็แบบ ยังไงยังไงไหนเล่าสิ มันก็บอกว่า คือแฟนมันเนี่ย เป็นคน ชอบ แบบสะสมสายแบบของขลังไม่เน้นพระ ก็คือพวก หลวงปู่ทิมที่ฐานพระผงพายกุมารพระผงกระดูกผี อะไรที่เป็นแบบ ความเชื่อ วัตถุมงคลแบบของขลังที่ไม่ใช่พระเนี่ยแฟนมันจะชอบ และแฟนมันเนี่ย ก็เลยเช่าบูชาองค์นี้มาให้มัน พอมันได้มาปุ๊บ ด้วยความที่ไม่คิดอะไรก็ใส่กระเป๋าคาดเอาเข้าบ้าน พี่เชื่อไหม ผมนอนไม่ได้เลยเว้ยพี่ เขามายืนรอบเตียงผมเลยพี่ ตอนที่ผมนอนเนี่ย ผมรู้สึกตัวเนี่ยเหมือนมีคน แบบเงาดำๆเต็มไปหมดเลยสูงๆอ่ะ ยืนล้อมรอบตรงที่ผมนอนอ่ะพี่ ผมเผลอตื่นขึ้นมาเนี่ย คือผมขยับไม่ได้เว้ย แล้วเขาก็มายืนแบบยืนมุงผมอยู่อะ รอบตัวผมเลยเว้ยพี่ ผมก็ทำอะไรไม่ถูกใช่ไหมผมจะลุกก็ลุกไม่ได้ผมจะร้องก็ร้องไม่ได้ ผมคือสวดมนต์มันสวดไม่ได้พี่ผมตกใจมากแบบมันก็เล่าตกใจตกใจ แต่ผมไม่รู้ยังไงพี่ ผมแม่งหลุดจากตรงนั้นมาเว้ย แล้วผมก็วิ่ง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  คือในภวังค์นั้นน่ะผมแม่งวิ่ง ไม่รู้วิ่งอยู่ที่ไหนอะแต่วิ่งพยายามวิ่งหนีพวกเขาอะวิ่ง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  วิ่งจนเหนื่อยจนหอบ แล้วสุดท้ายผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเว้ย พอผมตื่นขึ้นมาเนี่ย ตัวผมอะพี่ คือ เปียก โชกไปด้วยเหงื่อ เหมือนคนเพิ่งอาบน้ำแล้วมาเช็ดแล้วไม่ได้เช็ดตัวแล้วมานอนนะพี่ ผมก็เลยสะกิดปลุกแฟนผมไว้ว่า เฮ้ยเฮ้ยตัวเองตัวเอง เขาเจอแบบนี้แบบนี้แบบนี้ว่ะ แฟนมันก็ทักมาว่า แล้วตัวเองได้ ยกมือบอกเจ้าที่เจ้าทางหรือเปล่าล่ะ ตอนที่เอาเข้าบ้านน่ะ มันก็บอก มันไม่ได้คิดอะไร ก็คือมันก็คือพระองค์หนึ่งอะ ทำไมต้องบอกด้วยไม่เข้าใจคือไม่ได้คิดอะไร มันก็พยายามฝืนนอนต่อ พอจนเช้ามา มันจุดธูป ยกมือไหว้ หน้าบ้านนะกลางแจ้งในประตูรั้ว แล้วบอกว่า ให้เขาเข้าบ้านนะ ให้พวกเขาเข้าบ้านนะ พวกเขามากับผม และตั้งแต่วันนั้นน่ะ ตอนมันยกมือ ตอนที่มันขอเจ้าที่เจ้าทางให้พระ ผงกระดูกผี หรือ ดวงวิญญาณที่ตามมาด้วยเข้าบ้านเนี่ย มันก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้อีกเลย คือสำหรับคนที่แบบเพิ่งเข้ามาฟังนะก็คือ พระผงกระดูกผีเนี่ยสร้างจากกระดูก ของ ร่างผู้เสียชีวิตในสงคราม ใน เกิดโรคอหิวาตกโรคโรคหานะยุค สงครามโลกครั้งที่1หรือครั้งที่2ผมจำไม่ได้แต่สร้างที่วัดโพ ท่าเตียนเนี่ยแหละ พระอาจารย์แจ้เป็นคนสร้าง เขาเล่าว่า พระองค์เนี่ย ถ้าพก อยู่ในกระเป๋า และไปไหนมาไหนเนี่ย จะเหมือน มีคนติดตามมาด้วย นึกออกปะ คือสมมุติว่าเราไปในแหล่งอโคจรไปเที่ยว ในที่ที่มันสุ่มเสี่ยงจะโดนส้นตีนเนี่ย คน ที่จะเข้ามาหาเรื่องเราอ่ะ ก็จะเห็นว่า เฮ้ย ไอ้นี่ไม่ได้มาคนเดียวนี่หว่า ไอ้นี่มันมาหลายคนนี่หว่ามันมีพรรคพวกนี่หว่า ทั้งที่เรามาคนเดียวนะ นั่นคือพระผงกระดูกผีฮะ
เรื่องเล่าชวนหลอนเสียงที่ย้อนในหัวใจ Talk Alone Horror เมื่อฉันพูดกับเงาในความมืด